ข่าวทุกคน เปิดวินาทีแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง เจอกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากไม่ได้เจอกันพักใหญ่ๆเลยนะครับ
ใครอ่ะ
เขามีของด้วยแหละสวัสดีค่ะ
วันนี้เตรียมของไว้ให้อุ๋งอิ๋งเยอะมาก
อะไรอ่ะ
แล้วฉันเตรียมเวอร์มากเลยนะ ฉันเตรียมอย่างละลัง
เออ
หนึ่งลังไปเลย
ชุดกุชชี่
ให้ทายเท่าไหร่
ใส่ยัง
เออแล้ว
เห็นไหมโอ้เช็คความโป๊ของแม่ดูสิ
กลัวแม่โป๊
อืม อืม
ใครอ่ะ
เขามีของด้วยแหละสวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
เขามีของด้วยแหละสวัสดีค่ะ
วันนี้เตรียมของไว้ให้อุ๋งอิ๋งเยอะมาก
อะไรอ่ะ
แล้วฉันเตรียมเวอร์มากเลยนะ ฉันเตรียมอย่างละลัง
เออ
หนึ่งลังไปเลย
ชุดกุชชี่
ให้ทายเท่าไหร่
ใส่ยัง
เออแล้ว
เห็นไหมโอ้เช็คความโป๊ของแม่ดูสิ
กลัวแม่โป๊
อืม อืม
ใครอ่ะ
เขามีของด้วยแหละสวัสดีค่ะ
เอาบอก
มันเศร้า มัน
มันเครียดเนาะมันเล่นมากี่ปีแล้ว มันเล่นมากี่ปีแล้ว
เกือบสามปีแล้วอ่ะ
โอ้ยน้องเสาเจ
ทำไม
ไฟเฟซบุ๊กไง
เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆครับทุกคน หลังทางด้านแม่เฟิร์นครับทุกคนได้มีการลงคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับ เป็นวินาทีน่ารักน่ารักครับทุกคนเมื่อแม่ลูกเจอกันครับ ก็รีบเข้าไปกอดกันเลยทันทีครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งกับแม่เฟิร์นครับ และที่สำคัญ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยหลุดโฟกัสครับทุกคนวันนี้แม่เฟิร์นก็มาในชุดสีชมพูสดใสนะครับ แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เดินวนคุณแม่อยู่นั่นแหละครับทุกคนคือเดินวนเพื่ออะไรเพื่อเช็คความเรียบร้อยของแม่เฟิร์นนั่นเองครับทุกคนเราจะเห็นน้องเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรจริงๆครับทุกคนเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และอย่างวันนั้นไปถ่ายคายอ้อด้วยกันนะครับทุกคนป๋อมแปมอธิพรเนี่ยน้องคือแบบวันนั้นแต่งตัวแบบอาจจะไม่ค่อยมิดชิดนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินมา แล้วมาเดินวนพี่ป๋อมแปมครับทุกคนแล้วก็เช็คความเรียบร้อยว่าวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่าโป๊ไปหรือเปล่าวันนี้เช่นเดียวกันครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็เดินสำรวจแม่เฟิร์นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นความน่ารักของน้องที่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็เป็นธรรมชาติครับทุกคนไม่มีอะไรปรุงแต่งจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องรู้สึกแบบไหนน้องก็แสดงออกมาแบบนั้นจริงๆ ถ้าน้องได้รักใครครับทุกคนน้องก็จะแสดงความเป็นห่วงให้กับคนนั้นจริงๆนะครับอย่างวันนี้ก็จะได้เห็นคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับแม่เฟิร์นเนี่ยเขารีวิวสินค้ากันด้วยครับทุกคนวันนี้ก็เป็นทางด้าน Pretty Girl Brand นะทุกคนเป็นสินค้าของแม่เฟิร์นที่เข้าไปสนับสนุน เอ็ม วี เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อด้วย ถ้าทุกคนได้สังเกตก็จะมีโลโก้ครับของ Pretty Girl Brand เนี่ยเอาไว้ข้างๆ แล้วก็มี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็ได้เห็นแล้วว่าแม่เฟิร์นเองเขาก็สนับสนุนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็พ่อโจในทุกๆด้านจริงๆนะครับในส่วนของวันนี้ไลฟ์สดอ่าวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสพยายามจะถามทุกๆคนว่าวันนี้เขามีการไลฟ์สดหรือยังเพราะว่า search แล้วมันไม่เจอครับทุกคนวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้ววันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ค่อนข้างนอยด้วยเนาะเพราะว่าวันนี้เอ่อ Facebook ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนเหมือนกับว่าโพสต์ไม่ได้แชทไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะวันนี้น้องก็ได้ออกมาแจ้งเตือนข่าวสารให้กับพ่อพ่อแม่เนี่ยได้รับทราบกันว่าหากจะติดตามน้องความเคลื่อนไหวต่างๆครับทุกคนให้ติดตามทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับรวมถึงพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นั่นเองครับทุกคนวันนี้น้องก็ค่อนข้างนอยเลยนะผู้ติดตามเยอะมากและคาดว่าก็น่าจะกลับมาเร็วๆนี้ครับทุกคนสำหรับ Facebook ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกว่าเป็น Facebook คนดังในช่วงนี้ หรือไม่ดังก็แล้วแต่ช่วงนี้มีปัญหาบ่อยเนาะทุกคนมีปัญหาบ่อยไหมครับบางคนก็บอกกับอิมนะว่าอุ้มอิมระมัดระวังด้วยนะในการลงคลิปในการโพสต์อะไรต่างๆเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแพลตฟอร์มเนี่ยแอปฟ้าหรือว่าบ้านฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ่อยก็ขอให้น้องครับทุกคนได้กลับคืนมาเร็วๆก็แล้วกันเนาะแล้วก็ตอนนี้คิดว่าทางด้านองค์กรเนี่ยก็กำลังมีการดูให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับพ่อโจเขาก็มีทีมโซเชียลของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็โอ้โหเห็นบรรยากาศทุกคนเข้าไปดูนะตอนนี้ในบ้านดำของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะน้องมีการอัพคลิปกับแม่เฟิร์นนะครับเป็นการถ่ายอ่า react หรือว่าเป็นการรีวิวสินค้ากันวันนี้ก็น่ารักมากๆครับทุกคนแต่วันนี้อุ้มอิ้มยังไม่เจอไลฟ์สดหรือว่าไลฟ์เสร็จแล้วไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งขับรถกลับมาถึงคอนโดนะครับวันนี้ก็ก็เลยเนี่ยไม่มีโอกาสได้เปิดดูนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ชื่นชมในความน่ารักครับของแม่เฟิร์นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้แม่เฟิร์นก็เผยว่าโอ้โหเตรียมของมาให้ลูกสาวอีกแล้วอย่างที่บอกว่าเป็นลูกสาวคนเดียวแล้วก็คนแรกจริงๆครับทุกคนสำหรับแม่เฟิร์นนะเขาอยู่ในวงการออนไลน์เนี่ยมายาวนานมากๆแล้วก็จะมีศิลปินดาราครับทุกคนสลับสับเปลี่ยนนะทุกคนสลับสับเปลี่ยนกับแม่เฟิร์นมาไลฟ์สดมาต่างๆแต่เขาไม่เคยเปิดรับใครเป็นลูกสาวขนาดนี้เพราะว่าเขาเห็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนสำหรับแม่เฟิร์นเนาะก็เลยรักแล้วก็เอ็นดูน้องและสนับสนุนน้องมาจนถึงทุกวันนี้จริงๆอย่างวันนั้นไปถ่ายภาพยนตร์คายอ้อนะครับอยู่ในกองถ่ายแม่เฟิร์นครับทุกคนขนกับข้าวมาเหมาร้านก๋วยเตี๋ยวมาเพื่อลูกสาวจริงๆอันนี้เขาทำเพื่ออุ๋งอิ๋งจริงๆนะทุกคนเหมากับข้าวมาเป็นถาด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 ให้ทีมงานนะคะแล้วก็รวมถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเอามาเป็นรถเลยก็คือตอนนั้นคือมี เอฟ ซี แฟนคลับที่สามารถทานได้เลยครับทุกคนก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยแล้วก็ต้องขอยอมรับจริงๆเนาะว่าเขาก็รักด้วยใจจริงๆอุ๋งอิ๋งก็รักแม่เฟิร์นด้วยใจจริงๆนะครับเราได้เห็นว่าวันนี้เฮ้ยน้องเป็นห่วงแม่เฟิร์นมากเลยนะวันนี้ว่าแม่เนี่ยแต่งตัวมิดชิดหรือเปล่าโป๊ไปหรือเปล่าน้องจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับแล้วอุ้มอิ้มเนี่ยสัมผัสมาแล้วเนาะทุกคนอย่างเวลาไปไปเจอน้องอย่างเงี้ยคนรอบข้างน้องแต่งตัวไม่มิดชิดอุ๋งอิ๋งก็จะเดินไปบอกไปเตือนไปบอกไปเตือน โตเกินวัยนะครับทุกคนเป็นคนที่เก่งเกินวัยจริงๆนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็นว่าน้องเป็นคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายจริงๆแล้วก็น่ารักกับคนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับถึงรักแล้วก็ support เอ็นดูน้องจนมาถึงทุกวันนี้ครับทุกคนและก็อยากจะให้ทุกคนนะครับรักเอ็นดู support น้องแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อซึ่งวันนี้มีข่าวกระแสก็ไปชมภาพยนตร์มาก็เห็นโปสเตอร์ภาพยนตร์คายอ้อนี่คือแบบโอ้โหเต็มเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับทุกคนใครอยากจะฟังเพชรชาวดินนะครับได้ฟังกันอย่างแน่นอนครับทุกคนในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับคายอ้อต้องบอกแบบนี้ว่าน่าติดตามแล้วก็น่าชมน่าดูมากๆเป็นหนังของบอสโจยมนินทร์ที่เขาทุ่มทุนสร้างแล้วก็เป็นหนังของ เอ่อวงการหมอลำที่ทำเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นไป support แล้วก็ไปสนับสนุนกันครับทุกคน สิบเจ็ด นี้ก็จะได้ชมผลงานของน้องแบบเต็มๆเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับวันนี้เป็นกำลังใจให้แล้วก็มีผักกระแสเองครับทุกคนเราได้เห็นว่าน้องก็ตั้งใจในทุกอย่างจริงเนาะวันนี้คือเป็นคนที่แบบตรงต่อเวลามากๆอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะครับอุ้มสัมผัสมาหลายต่อหลายงานแล้วนะวันนั้นไปถ่ายกองถ่ายคายอ้อพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งมาแต่เช้าตรู่เลยครับทุกคนมาแต่เช้าจริงๆ อุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับแล้วก็งานอย่างงานแม่เฟิร์นแบบนี้เขาก็จะไปก่อนเวลาเสมอนะครับชื่นชมในความน่ารักของคู่พ่อลูกก็ขอให้งานเข้ารัวๆเฮงๆปังๆแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับสำหรับพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็วันนี้เอาคลิปน่ารักน่ารักในแอปดำของแม่เฟิร์นมาฝากซึ่งหลายคนก็คือแชร์แม่อิ่มเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่แม่เฟิร์นแบบเจอลูกสาวแล้วก็โอ้โหรีบไปกอดลูกสาวเลยแล้วก็มีการถ่ายคอนเทนต์ด้วยการลงแอปต่อตอหรือว่าแอปดำด้วยวันนี้นะครับทุกคนไม่แน่ใจว่าไลฟ์สดผ่านไปหรือยังเพราะมีข่าวกระแสก็เพิ่งกลับมาถึงเหมือนกันเดี๋ยวจะไปย้อนดูที่ทุกคนมีการแคปมาชมกันแล้วกันเนาะสำหรับความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยเนาะและท้ายคลิปนี้จะเอารูปอุ๋งอิ๋งกับแม่เฟิร์นมาฝากทุกคนนะครับ